ธงชาติไทยน้ำพุไอคอนสยามเป็นธงชาติไทยแดงขาวน้ำเงินครับนี่ นี่ธงชาติไทยนะครับธงชาติไทย โอ้โห ไอคอนสยามโชว์ธงชาติไทยครับ ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ งามเด้งามเด้ครับนี่ ว้าว นักท่องเที่ยวก็มาจับจองครับมาจับจองพื้นที่แล้วก็จะเบิ่งการโชว์น้ำพุนะครับบางคนก็จะไปล่องเรือครับ ท้าเลอร์คนก็หลายครับพี่น้องด้านพุ้นครับเป็นท้าเลอร์ครับ ท้าเลอร์ก็มีอยู่ห้าท้าเลอร์นะครับ ก็มีแต่สระเออเนาะเบานัดนี่ครับ <laughs> ก็เป็นภาษาผู้ไทยเนาะ <laughs> โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มเรือแล้วครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ เรือเอียงเรือเอียง <laughs> เสียวเสียวเสียว ตอนนี้เรือเอียงตอนนี้เรือเอียงโอ้โหนี่ครับ ตอนคุณก็เป็นเอเชียทีคครับ นี่เรือยูนิคอร์นครับ โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มเรือนี่ครับบ่าวฝรั่งครับ <laughs> ยิ้มเปยๆ <laughs> โอ้โห ขับซิ่งจริงๆขับซิ่งจริงๆตอนนี้เรือเอียงซ้าย <laughs> ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้โบนัสจะขอพาทุกคนไปเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้โหน้ำกระจายครับ ใกล้ถึงแล้วครับไอคอนสยามครับ โอ้โหตอนตอนนี้เรือเองซ้ายเรือเองซ้ายอ้าซิ่งจริงๆซิ่งจริงๆ โอ้โห ลูกพี่วันนี้ขับเรืออย่างซิ่งวันนี้ <laughs> ขับเรือซิ่งจริงๆ เรือสำราญครับ โอ้โหลูกพี่ซิ่งจริงๆ ด้านซ้ายมือก็ไอคอนสยาม โอ้โหแต่ลูกพี่ของเราซิ่งจริงๆไป หันหัวเรือเข้าไปเทียบท่าเนาะเข้าไปเทียบท่าของท่าเรือไอคอนสยามครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นไอคอนสยามครับ เปิดไฟแล้วสวยงามเลยพี่น้อง เปิดไฟแล้วสวยงามเนาะ เข้าถ่ายรูปไม่ได้ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปนะครับ <laughs> โอ้โหคุณพี่ขับเรือวันนี้ซิ่งจริงๆวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปชมการโชว์น้ำพุนะครับ ซึ่งมาคลิปก่อนฝนตกครับ หวังว่าวันนี้ฝนคงไม่ตกนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมการโชว์น้ำพุก็ไม่ได้มาเบื้องหน้าเนาะ นี่ครับ ต่อไปก็จะหันหัวเรือครับหันหัวเรือเข้าไปเทียบท่าครับ ด้านเทิงก็เป็นห่วงยางเนาะห่วงชูชีพครับ <laughs> นี่ไอคอนสยาม ว้าว โอ้โห The Luxury White ไอคอนสยาม โอ้โหทุกคนค่าเรือสิบบาทนะครับค่าเรือสิบบาท มาถึงแล้วครับไอคอนสยามนี่ครับด้านเทิงก็เป็นมองชมวิวนะครับเป็นมองชมวิว สวยงามเนาะ ด้านหน้าห้างคนกระหลายครับ วันนี้วันนี้ห้างแตกอย่างแน่นอนวันนี้นี่ครับ เพิ่นก็มาล่องเรือมาเบิ่งการโชว์น้ำพุครับ นี่ครับด้านท่าเรือคนกระหลายครับ เข้าเทียบท่าแล้วครับเข้าเทียบท่าแล้วครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็นำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับเป็นเบ้าตี มาถึงแล้วครับทุกคนไอคอนสยามนะครับ เรามาด้าน หัวเรือก่อน อีกสักครู่ก็จะให้ขึ้นฝั่งแล้วครับทุกคนนี่ครับ ค่าเรือสิบบาทนะครับจากท่าเรือสาทรเนาะถ้าใครจะมาเที่ยวไอคอนสยามก็ขอเชิญนะครับค่าเรือสิบบาทครับ ครับอันนี้เป็นท่าเรือครับเป็นท่าเรือที่หนึ่งนะครับด้านนี้เป็นท่าเรือที่หนึ่ง ต่อไปก็จะขึ้นฝั่ง ไปเราขึ้นฝั่งกันดีกว่าครับทุกคน ฝนก็จะตกเนาะท้องฟ้าครึ้มๆ ก็ขอให้ได้ดูการโชว์น้ำพุก่อนนะครับ มาถึงแล้วเด้อไอคอนสยาม ด่านท่าเรือคนก็หลายนะครับรอลงเรือครับพี่น้องนี่ครับ ยืนเต็มนะครับ นี่มาถึงแล้วครับทุกคนมาถึงแล้วครับ โอ้โห ไป เราเข้าไปชมการโชว์น้ำพุกัน ว่าจะเป็นอย่างไรว่าจะเป็นอย่างไร มาถึงแล้วครับทุกคน นี่ครับพี่น้องเข้ามาแล้วครับอันนี้กาเป็นลานน้ำพุของห้างไอคอนสยามนะครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆนี่ครับ เพิ่นกามาท่าเบื้องการโชว์น้ำพุเนาะนี่ครับ ป๊าดดีครับพี่น้อง นี่ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเป็นนักท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ ตอนนี้กาเพิ่นกาเริ่มทดลองน้ำพุครับ อันนี้ยังไม่ได้โชว์นะครับยังไม่ได้โชว์เด้อนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นธงนะครับกรุ๊ปทัวร์นะครับ นี่ มาวันนี้ก็คึกคักมาวันนี้ก็คึกคัก นี่ครับ หนังยางเป็นระเบียบเรียบร้อยหนังทาเบิง การโชว์น้ำพุนี่ครับเป็นสาวญี่ปุ่น ขึ้นมาจากท่าเรือครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าไปที่ห้างนะครับ นี่ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอล <laughs> โอ้โหวันนี้ตรงร้านน้ำพุนี้ก็คางค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะ นี่ครับทุกคน ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ เอฟ ซี มาเที่ยวห้างไอคอนสยามมาตามรอยคลิปนี้ได้เลยนะครับ นางเลอมาจากท่าเลอสาทรค่าเลอสิบบาทครับอ๋อค่าเลอแปดบาทครับค่าเลอแปดบาท บอกผิดเด้อ <laughs> ค่าเลอแปดบาทครับ วันนี้เรือก็ แล่นเร็วเสียวซะเหลือเกินวันนี้ <laughs> นี่เป็นธงชาติไทยนี่ครับพี่น้องเป็นธงชาติไทยน้ำพุไอคอนสยามเป็นธงชาติไทยแดงขาวน้ำเงินครับนี่ นี่ธงชาติไทยนะครับธงชาติไทย โอ้โหไอคอนสยามโชว์ธงชาติไทยครับ ต่างคนก็ตั้งเอามือถือมาถ่ายรูปครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาพี่น้องเบิ่งการโชว์น้ำพุครับ คลิปนี้ก็ขอพาชมภาพบรรยากาศก่อนก่อนการโซ่ครับ ตรงนี้บ่อนัดก็ไม่ได้มา เบิ่งการโชว์ลายเดินนะครับเพราะว่าช่วงก่อนเพิ่นกะมีงานเนาะมีงานเกี่ยวกับโคมไฟของยู่หยวนนะครับจากเมืองจีนนะครับ ฉลองสัมพันธ์ไทยจีนห้าสิบปีทางการทูตนะครับ เพิ่นก็เอามาโซ่อยู่ เกือบสองเดือนนะครับ
มันก็ต้องเปียกอยู่แล้ว
ก็เลยไม่ได้ โชว์การโชว์น้ำพุนะครับ
เกณฑ์ต่อสู้
นี่ครับทุกคนนะครับเป็นธงชาติไทยครับนี่ครับเป็นธงชาติไทยโอ้โหนี่ครับ งามเด้งามเด้ครับนี่ ว้าว นักท่องเที่ยวก็มาจับจองครับมาจับจองพื้นที่แล้วก็จะเบิ่งการโชว์น้ำพุนะครับบางคนก็จะไปล่องเรือครับ ท้าเลอคนก็หลายครับพี่น้องด้านพูดครับเป็นท้าเลอครับ ท้าเลอก็มีอยู่ห้าท้าเลอนะครับ ก็มีแต่สระเออเนาะเบานัดนี่ครับ <laughs> ก็เป็นภาษาพูไทยเนาะ <laughs> ท่าเรือหรือว่าท้าเลอครับ ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าเรือเนาะถ้าภาษาผู้ไทยก็เลอครับ เครื่องบินกับเฮอบินฮอเออเฮอนะครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
เฮอบิน
ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย
ต่อไปก็จะเป็นการโชว์น้ำพุนะครับ นี่ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาครับทุกคนนี่ครับ
รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย
บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับนี่ครับ
ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา
โอ้โหนี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะ
ภายใต้คอนเซปต์ Empowering the Joy
นี่ครับทุกคน
จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ
หลอมรวมเอกลักษณ์ของสามเจเนอเรชัน
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ความโดดเด่นแห่งวงดนตรีที่หลากหลายอย่าง
สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับที่เข้ามารับช
เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลกเพื่อสร้างพลังความสุข
ม
ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่